สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องบักหล่าหมอนกิ่วเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายประเด็นนะครับ ผมเองทำช่อง YouTube มาก็หลายปีนะครับ นับตั้งแต่คดีลุงของลุงพลนี่แหละนะครับ ที่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการสร้างรายได้ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะนะครับ ทีนี้ในช่วงหนึ่งผมก็หยุดทำคลิปไปนะครับ เนื่องจากคดีนั้นกำลังจะขึ้นสู่ศาลนะครับ ก็เลยหยุดนะครับ วิเคราะห์ไปนะครับ จนได้ไปทำคลิปอย่างอื่นนะ ช่องก็เลยโดนปิดไปนะครับ ไม่ใช่โดนปิดนะ หยุดสร้างรายได้นะครับ เนื่องจากผมทำผิดกฎ ก็คงจะเหมือนช่องของลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นั่นแหละตอนเนี้ยนะครับ แต่ผมก็กำลังจะ เขาเรียกว่าสร้างใหม่นะครับ หรือว่าทำยอดวิวใหม่นะครับ เพื่อที่จะสมัครใหม่เนาะนะครับ จะได้มีโฆษณาเข้า มีอะไรเข้า จะได้มีรายได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ เรื่องของการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะนะครับ ดูคลิปเยอะๆ <laughs> จะได้ครบ 4,000 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วล่ะนะครับ คงเหลืออีกไม่เยอะนะครับ แต่ก่อนก็มีแนวความคิดนะครับ ที่จะลงไปกกอกนะ พูดง่ายๆว่าจะไปฝังตัวอยู่ที่นั่นเลยนะครับ หรือว่าตอนนี้ก็จำปาดงใช่ไหมนะครับ ลุงพลก็ย้ายไปจำปาดงแล้วนะครับ ก็มีแนวคิดนะครับ ว่าจะไปทำเป็นยูทูบเบอร์ไปเลย อาชีพอิสระนะครับ เป็นนักวิชาการอิสระ เพราะว่าทุกวันนี้ผมเองก็เป็นวิทยากรนะครับ อิสระนะ เป็นฟรีแลนซ์นะครับ ก็รับงานบ้างนะครับ รับงานบ้าง งานดูแลงานอบรมนะ อบรมคนงานนะครับ ให้ความรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัย หรือว่าศิลปะการต่อสู้ หรือว่าเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับแรงงานนะครับ จะต้องต่อสู้ยังไง อะไรพวกนี้เป็นที่ปรึกษานะครับ เพราะผมเองก็มีบัตรที่ปรึกษาของกระทรวงแรงงานนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ผมเองก็ไม่อยากจะนิ่งดูดายนะครับ ผมนี่ก็ไม่ชอบนะครับ ความอะไรก็ช่างที่มันไม่ค่อยยุติธรรมอะนะ มองแล้วมันค้านสายตานะ มันดูมวยอะนะครับ ทั้งที่มันชนะ แล้วมันแพ้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ผมเองก็เห็นนะครับ เห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นนะ เหมือนดูหนังเลยนะ เหมือนดูซีรีส์นะครับ เพราะว่ายุคนั้นที่ เหตุเกิดเนี่ยโอ้โหข่าวเขาออกข่าวกัน นะทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เขาได้เงินเยอะนะครับสื่อได้เงินเยอะนะครับยอดวิวกระฉูดเลยนะครับ ลุงพลก็ดังนะนักข่าวก็ดังพอนักข่าวนะน้องไอซ์นะครับช่วงนั้นอมรินทร์ใช่ไหม นะครับ เหมือนปั้นเลยนะเหมือนปั้นคนคนหนึ่ง จากที่ เป็นคนปกติธรรมดาขายปิ้งไก่บ้านก็ ฝาบ้านก็ไม่มีนะ อยู่ดีๆดังเปรี้ยงเลยนะครับ คำพูดคำเดียวเท่านั้นนะครับที่คนสงสาร ลุงพลกันทั้งประเทศเนาะนะครับทุกคนก็คงจะจำได้นะครับ อยู่ดีๆก็ถูก กล่าวหานะเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ร้าย ทั้งที่ ตัวเอง รักหลานนะ รักหลานมากนะครับ ไปไหนก็เอาหลานไปด้วยนะมาไปเที่ยวนะครับรักเหมือนลูกคนหนึ่งเลยนะครับเขาบอกว่าหลานนี่ยิ่งกว่าลูกอีกนะ และยิ่งตัวเองไม่มี ลูกสาวด้วยโอ้ยรักชิบหายนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าขอมาเป็นลูกได้ก็อยากจะเอามาเป็นลูกนั่นแหละ นะครับ มันก็เลยไม่มีเหตุนะผมคิดว่ามันก็เลยไม่มีเหตุ ที่ลุงพลจะทำแบบนั้นบางคนบอกดูคลิปผมแล้วยักคิ้วตาม <laughs> มันเป็น character นะครับมันเป็น character พอพูดมันจะได้อารมณ์นะครับมันต้อง นะ character มันต้องมานะครับสีหน้ามันต้องมาเขาเรียกว่าพูดอะไรที่มัน ออกมาจากใจ นะครับมันก็จะ ขยับหมดนั่นแหละดูแววตานะครับดูสายตาแล้วก็สีหน้าท่าทางนะ มันจะออกมาหมดนั่นแหละ นะครับเพราะว่าเรา พูด ออกมาจากความจริงใจ นะครับความจริงใจที่เราจะ ถ่ายทอดออกไปนะครับผมเองก็ติดตาม เหมือนที่ทุกคนนั่นแหละติดตาม FC ติดตามมานะครับ ก็พยายามที่จะเผยแพร่เพราะว่าเป็นหนึ่งใน แนวทางการต่อสู้หรือว่าอาวุธการต่อสู้นะครับเรื่องของสื่อเป็นเรื่องสำคัญ นะครับถ้าเราพูดไปแล้วนะถ้าเราพูดแล้วมันเป็นคุณกับเรามันก็ดีนะครับ แต่อย่าให้ไม่เป็นโทษกับเรานะครับถ้าเป็นโทษกับเราก็คือไปพาดพิง นะครับบุคคลที่สามบ้างนะครับไปกล่าวหาเขาอะไรพวกเนี้ยมันต้องมีข้อเท็จจริงหรือว่าไปเอ่ยชื่อเขา เนาะจริงๆแล้วไม่จำเป็นอย่าไปเอ่ยชื่อนะครับไม่จำเป็นอย่าไปเอ่ยชื่อ แต่คนที่เรา คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเราก็เอ่ยได้เพราะเราไปเอ่ยชื่อเขาในทางที่ดีใช่ไหมอย่างลุงพลอย่างเงี้ยลุงพลป้าแตนอย่างเงี้ยผมเอ่ยได้เต็มที่นะครับเพราะว่าผม ไม่ได้ไปกล่าวหาเขา นะครับผมมีแต่ช่วยเหลือนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาอะไร ที่มันเป็นข้อมูลพอที่จะช่วยได้ นะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น นะ ผมเองไม่ได้อุปโลกขึ้นมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจาก การนำเสนอข่าวแล้วก็เป็น ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริง นะครับ แล้วก็ลงพื้นที่จริง นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ตาม ตัวบทกฎหมาย สิ่งที่มันควรจะเป็น นะครับ แต่สุดท้ายนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันการแนวทางการต่อสู้อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะต้องต่อสู้กันแบบไหน มันจะต้องเอาอะไรมาหักล้างณตอนนี้ก็เห็นแล้วนะครับ ว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นนั้น มันคืออะไรนะครับ คดีถึง พิจารณาออกมาแบบนี้เนาะ จุดไหนคือจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อน ในคดีนี้ของเรานะของลุงพลเนี่ย ก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้น นะครับ แต่ ในกระบวนการนี้นะครับ ในกระบวนการที่จะขึ้นอุทธรณ์นี้จริงๆแล้ว พยานหลักฐานอะไรมันไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้นะแต่นะครับถ้ามีหลักฐานใหม่นู่นนี่นั่น หรือว่า เป็นสิ่งที่ดีอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล นะครับ แล้วก็อธิบดีนะครับอธิบดี ศาลเนี่ยนะครับภาค 4เนี่ยที่คดีอุทธรณ์จะไปเนี่ยนะครับท่านไม่เห็นด้วย นะครับเขาเรียกว่าเห็นต่างเห็นแย้งนะครับในคำพิพากษา ท่านก็แย้งว่าคดีนี้สมควรที่จะยกฟ้อง นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า จากข้อมูลหลักฐานอะไรพวกเนี้ยพูดง่ายๆว่ามันยังมีข้อสงสัยอยู่ ใช่ไหมมันยังมีข้อสงสัยถ้ามันไม่มีอะไรสงสัยอ่ะนะครับ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็คือ พิพากษาไปก็ท่านก็คงจะเห็นด้วยแต่ทีนี้ทั้งนั้นทั้งนี้มันมีข้อสงสัยข้อสงสัยก็เลยต้องมีการอุทธรณ์ นะครับ คำว่าอุทธรณ์ก็คือการที่เห็นต่างนั่นแหละนะครับเห็นต่างจากคำพิพากษาไม่เห็นด้วย นะ ไม่เห็นด้วยกับการพิจารณา นะครับไม่ใช่การหมิ่นนะครับแต่ก็ต้องไปเขียนให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็คือ นะครับก็ต้องไปคัดลอก นะครับ คัดลอกของ สำนวนนะครับที่นำมาพิจารณาทั้งหมดพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ นำไปขึ้น สู่ศาล นะครับให้ศาลพิจารณาก่อนนะครับว่าจะรับอุทธรณ์หรือไม่รับอุทธรณ์แล้วก็พิจารณา ก็ออกมาได้นะในหลายรูปแบบ นะครับอาจจะเห็นด้วยกับศาลชั้นต้น นะครับหรือว่าเห็นต่างจากศาลชั้นต้น ก็เป็นได้ นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะต่อสู้ไปนะครับในกระบวนการ ผมเองก็จะคอย นะครับดูแล้วก็คอยสนับสนุน คอยเผยแพร่นะครับถึงผมไม่ได้อยู่ที่จำปาดงนะผมก็ สามารถที่จะเผยแพร่ได้ในโลกโซเชียลนี่แหละที่เป็นช่องของผมเอง ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สนับสนุนนะครับ ยอดจะได้ นะยอดผู้ติดตามจะได้ถึงหลักหมื่นหลักแสนเหมือนชาวบ้านเขามั่ง นะครับ บางคนก็มาเกาะลุงนี่แหละนะ เกาะลุงตั้งแต่เริ่มต้นนะ ยอดขึ้นกระฉูดเลยนะครับ ยอดซับขึ้นเป็นแสนนะ แต่สุดท้ายก็หักหลังลุงพลใช่ไหมนะครับ กลายพันธุ์ เขาเรียกกลายพันธุ์นะครับ จากแต่ก่อนก็มารุมล้อม โอ้โห ยังกับ ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้เป็นไงอ่ะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ